กราบสวัสดีท่าน ผู้ชมและผู้ติดตามและก็สวัสดียามเช้านะคะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ yasothara ก็เตรียมตัวที่จะไป วัดนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้นะคะได้ลุกมาแต่เช้าได้ทำการสวดมนต์นะคะยามเช้าเรียบร้อยแล้วและวันนี้ก็เป็นวันพิเศษคือเป็นวันธรรมสวนะใหญ่ด้วยนะคะ ยโสธราก็ได้อาราธนาอุโบสถศีลนั่นก็คือรักษาศีล8นั่นเองนะคะเป็นการรักษาอุโบสถศีลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีของเราด้วยนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะอาจารย์ยโสธราได้รักษาศีล8อุโบสถศีลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ได้เตรียมนะคะอาหารต่างๆไม่ว่าแต่จะเป็นข้าวสวยนะคะเป็น ผลไม้นะคะ กับข้าวนะคะที่จะไปถวายเป็นสังฆทาน ถวายเป็นภัตตาหารในยามเช้านะคะของวันนี้และก็อาจจะได้ฟังธรรมนะคะอาจจะได้ฟังธรรมแต่โดยส่วนมากแล้วเวลาอาจารย์ยโสธราได้รับศีล8แล้วส่วนมากแล้วเมื่อทำบุญเสร็จแล้วยโสธราก็จะเดินทางไปสวดมนต์เช้าเลยนะคะไปสวดมนต์เช้าเลยก็คือพูดง่ายๆก็คือเมื่อเรารู้ธรรมเข้าใจธรรมเห็นธรรมแล้วก็ปฏิบัติเลยนะคะปฏิบัติเอาเลยนั่นก็คืออาจจะมาสาธยายธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอาทิตยสูตรและคืออนันตลักขณสูตรนะคะเป็นพิเศษหรืออาจจะมีการ สวดพระฉิมพลีนะคะคุณแม่บุญเรืองตัวบุญเติมนะคะเป็นกรณีพิเศษในวันนี้พูดง่ายๆก็คือวันนี้อาจจะไม่ได้ทำงานเอกสารต่างๆอาจจะไม่ได้อ่านวิจัยหรืออาจจะไม่ได้มีภาพอื่นๆออกไปนะคะก็อาจจะเห็นเป็นภาพในการที่อาจารย์อาจจะสวดมนต์นะคะทำสมาธิเจริญภาวนาทั้งยามเช้าแล้วก็ยามเย็นพูดง่ายๆก็คือวันนี้อาจจะเป็นการพักผ่อนตลอดทั้งวัน นะคะโดยการศึกษาธรรมอ่านพระไตรปิฎกต่างๆนะคะแล้วก็สวดมนต์กรวดน้ำแผ่เมตตาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ที่แน่ๆเลยต้องพยายามยกจิตใจของเรานั้นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ตลอดทั้งวันนั่นหมายถึงว่า เราจะต้องห่างจากผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะและถ้าเราสามารถรักษากุศลกรรมบท10ด้วยยิ่งเป็นกุศลผลบุญอันไพศาลนั่นหมายถึงการระแวดระวังวาจา การระวังกายของตนแล้วก็การระวังวาจาเล็กๆน้อยๆนะคะในการพูดเบียดบังเสียดสียุแยงนะคะด่าทอโกหกหลอกลวงปลิ้นปล้อน หรือ ในการที่จะใช้วาจาไปในทิศทางที่ ไม่งดงามไม่สวยงามนั่นเองนะคะหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นวาจาที่ไม่ทรงพลังนั่นเองนะคะดังนั้นก็วันนี้ธรรมสวัสดีพรุ่งนี้ออกพรรษาแล้วอย่าลืมไปตักบาตรเทโวโรหณะนะคะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าอดีตกาลก่อนนั้นนะคะในสมัยพุทธกาลเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ในการโปรดพุทธมารดานั่นเองนะคะ ดังนั้นชาวพุทธทั่วโลกก็มักจะถือวันนี้ในการทำบุญตักบาตรเพื่อเป็นการเสริมมงคลนะคะเสริมสิริมงคลให้กับตนเองนั่นเองนะคะวันนี้อาจารย์ก็พยายามจะทำความดีนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นการล้างห้องน้ำนะคะกวาดลานวัดนะคะเช็ดถูพระพุทธรูปนะคะทำความสะอาดนะคะในที่อยู่ที่อาศัยหรือสถานที่สาธารณะต่างๆให้เป็นบุญเป็นกุศลในการเก็บเล็กผสมน้อยเพราะอย่าลืมว่าชะตาชีวิตของเราจะพลิกได้ด้วยอำนาจแห่งบุญเท่านั้นจริงๆดังนั้นมีเหตุแล้วจึงมีผลนะคะมีเหตุแล้วจึงเกิดผลสร้างเหตุแล้วจึงได้ผลนั่นเองนะคะถ้าเรามีความกตัญญูต่อบุพการีเราก็จะได้รับความกตัญญูจากผู้เป็นลูกหลานเหลนหลนหรือคนรอบข้างนะคะแต่ถ้าเรา มีคุณธรรมระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะคะด้วยอานุภาพของธรรมที่สูงขึ้นไปอีกก็ย่อมตามรักษาเราตามดูแลเราอยู่แล้วเพราะอย่าลืมว่าเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดเราจะมาเอาบุญอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นก็หาได้ไม่นะคะเราก็จะต้องมีทั้งความกตัญญูเราจะต้องมีทั้ง พรหมวิหารธรรมเราจะต้องมีทั้งนะคะมรรคมีองค์8เราจะต้องรู้ถึงหลักธรรมอริยสัจสี่และเราก็จะต้องรู้ข้อวัดปฏิบัติวินัยต่างๆเพื่อเป็นเส้นทางอันประเสริฐของเรานั่นเองเราจะทำทานอย่างเดียวก็ไม่ได้เราจะรักษาศีลอย่างเดียวก็ไม่ได้เราจะเจริญภาวนาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะดังนั้นถ้าเรามีโอกาสได้ทำ3อย่างในพร้อมๆกันในคราวเดียวกันถือว่าวันนั้นเป็นวันที่เราได้ผลได้กำไรอันมหาศาลทีเดียวนะคะพระพุทธเจ้าบอกว่าแม้แต่สมบัติในโลกก็ไม่สามารถเทียบเทียมได้นะคะจะเอากองสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิมาแลกกับอุโบสถศีลหรืออานุภาพของศีล8นั้นหาได้ไม่เลยนะคะเปรียบประดุจดัง เอาเขาเรียกว่าเอาอะไรอ่ะมันเอาของที่ไม่มีคุณค่ามาแลกกับของที่มีคุณค่านะคะเพราะว่าทรัพย์สมบัติที่อยู่บนโลกเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ไม่สามารถที่จะหนุนส่งให้เราไปสู่ สวรรค์พรหมโลกและนิพพานได้นะคะดังนั้นเราจะต้องเข้าใจว่าเรานำเงินของเราสิ่งมีค่าที่เราหามาด้วยความชอบธรรมนั้นเอาไปสรรสร้างให้เกิดพลังนะคะพลังบุญนั่นเองเกิดพลังบุญเกิดส่งเสริมคนดีนะคะแล้วก็จุนเจือคนทุกข์ยากลำบากแล้วก็มันมีช่องทางที่ของมีค่าเราเนี่ยสามารถทำได้แต่ไม่สามารถทำได้หลายอย่างนั่นก็คือการที่เราเดินไปรักษาศีลเองเรารักษาอุโบสถศีลเองเราภาวนาและทำจิตให้เป็นกุศลเองซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้นั้นจำเป็นจะต้องกระทำเองทั้งหมดและก็ต้องทำเองด้วยความรู้ความเข้าใจด้วยการมีปัญญานะคะ อย่างยิ่งเท่านั้นนะคะถึงจะรู้ว่าอานุภาพของศีลมีอานุภาพอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรและการภาวนามีคุณค่าอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรนะคะธรรมะสวัสดียามเช้าจากอาจารย์ดร. yasothara ศิริภาประภากรค่ะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ